กลาบาชไทสกาก็อุดๆเลล่าจ้าย่าอออခုတစ်ခါมาတော့လျှောဝက်ချက်ပောက် जा တယ်ဆိုတော့สกาเนี่ยတူအချားစကလုံးပေါင်းညော့ညားဆော့ကိုအတူတူလိမ့်လာတောင်းကြာမှာဖြစ်ပါတယ်အရင်ဆုံးကနေတည်းความลับဆိုได้สกาကိုจี้เอาเนาะความลับ ความลับเรียกว่าฉะความลับเรียกว่าฉะเรียกว่าฉะป่าวจ้าเลยสို့ยินความลับหลุดรูปย่อเลยความลับหลุดความลับสระการเรียกว่าฉะหลุดสระก็တော့ป่าวจ้าดารูปหลุดจะดอาမျိုးสို့ลูชิ้่นหลุดโลตองเลยเนาะ ความลับหลุดความลับหลุดเรียกว่าแชทเป้าจ๋าเด้ความลับแตกกูจี้อยากอ๋อรู้ว่าแชทเป้าจ๋าเด้ဆိုတာကနောက်တစ်လုံးလည်းပြောလို့ရသေးတယ်ความลับแตกလို့ပြောရတယ်เนาะความลับแตกความลับแตกเรียกว่าแชทเป้าจ๋าเด้ความลับဆိုတာကเรียกว่าแชท แตกสระกาติเนียมาปอกถั่วละเลยบอกว่าผิดดิหอบพี่เนาะสรอกกวยเลยโปถั่วเด้โซโลชินตูกแปกสุได้สกาตองเนความลาแตกสวยเนาะเลติเนียมาเลวแวชปอกจ้าเลยบอกว่าสัจจยะอ๋ออะคูตะลองมาตะดิมาอะยันนามะจีนเดอะตันไฟปอกจ้าเลยสุดาก คลิปเสียงหลุดรูปบ่ได้เนาะคลิปเสียงหลุดคลิปเสียงหลุดอาจารย์ฝั่งเป่าจ้าดิคลิปเสียงสุดาก็รออาจารย์พั้นท้าได้อ่าอาจารย์ฝั่งบ่บอกหลุด,ลดสุดาก็รอเป่าจ้าล่ะเฮาพี่เนาะคลิปเสียงหลุดคลิปเสียงหลุดอาจารย์ฝั่งเป่าจ้าดิตบ่งย้ายได้สุดาจี้เอาเนาะ ถ่ายรูปโลบิโอเรถ่ายรูปถ่ายรูปจะป่งยายเจถ่ายรูปได้ไหมถ่ายรูปได้ไหมจะป่งยายหรูยญาล่ะถ่ายรูปโสดาการจะาป่งยายดานเนาะได้ไหมญาล่ะถ่ายรูปได้ไหมถ่ายรูปได้ไหม จ้ป yeah, really. ่งยายโลย่าลาถ่ายรูปด้วยกันไหมถ่ายรูปด้วยกันไหมจะาป่งอะดูดูยายจ้ามลาถ่ายรูปโุดากะจะป่งย่ายดาเนาะด้วยกันโุดากะอะดูดูถ่ายรูปด้วยกันไหมถ่ายรูปด้วยกันไหมจะาป่งอะดูดูยายจ้ามลา ถ่ายรูปคู่กันไหมกุจชี่ยางเนาะถ่ายรูปคู่กันไหมตะป๋งโดยยายจ่าละถ่ายรูปสุดากาตะป๋งยายตาคู่สุดากาโรอ fit, ัจเจ hobby เนาะถ่ายรูปคู่กันสวยเนาะตะป๋งโดยยายจ่าละถ่ายรูปคู่กันไหมถ่ายรูปคู่กันไหม เจ้าป่งตัวแย่จ้ามันล่าถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้เจ้าป่งย่าลรอมาย่ยาบูห้ามถ่ายรูปเจ้าป่งมาย่ายาห้ามโุดากาตามยดาได้สกาพเพียเดถ่ายรูปโุดาการรอ,อยจะป่งย่าจ้าเนาะห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายรูป จับป่งไม่ยากยารูปถ่ายสุดเอสกาอูจียาเอารูปถ่ายสุดาการรจับโป่งหูเบลล่าเนาะรูปถ่ายจับป่งหูเบลล่รูปถ่ายจับโป่งต้องใช้รูปถ่ายสามใบต้องใช้รูปถ่ายสามใบจับป่งต้องป่งต้องยามม ต้องใช้สูดากะรอต้องอาา่าเมรูปถ่ายสูดากะจ้าโปงสามใบสูดากะจีเนียมาต้องโปงโรเบียร์ะต้องใช้รูปถ่ายสามใบต้องใช้รูปถ่ายสามใบจบ้าโงปงต้องโปงต้อง่าเมอันนี้รูปใครอันนี้รูปใครจ้าปตูจ้าโปงเลย อันนี้สุดากะจะรูปสุดากะโซนารูปถ่ายสุดาสกาเทกาจะลงองหูเททาลาพิเตเรูปเนาะเอดารกระจะปงหูเบียร์ละใครสุดากาะร้อไปดูเลยรูปใครสวยเนาะไปดูจะปองเลยอันนี้รูปใครอันนี้รูปใครจะไปดูจะปองเลย รูปนี้สวยมากรูปนี้สวยมากจีจ้ปปองอายานลารูปนี้สระกะจีจ้โปงสวยมากอายานลารูปนี้สวยมากรูป <iada> นี้สวยมากจีจ้โป่งอายานลารูปนี้น่ารักจังรูปนี้ น่ารักจังดจงีจ้บป่ที่เสียกางไลด์ดารูปนี้สรกะสกาดีจตาบป่งน่ารักสวยเนาะช่เสียกางนาเนาะน่ารัก,ะจ,ะกจังสวยเนาะช่เสียกางไลด์ดารูปนี้น่ารักจังรูปนี้น่ารัก,จ,กจังดีจตาโป่ที่เสียกางไลด์ดา ในรูปนี้สวยมากในรูปนี้สวยมากจีโปงเด้หมาอายานล่าเลยรูปนี้สุดาการีโปงในรูปนี้สุดากาะตีโปงเดมหาเนาะในสุดาการเทในรูปนี้จีโปงเดมหมาสวยมากอายานลาเลยในรูปนี้สวยมากในรูปนี้สวยมาก ตีโป่งเด่หมาอายาหลายอัดเสียงอัดเสียงสุรากะอตามพานเนอัดเสียงเสียงสุรากะอตามเนาะอัดเสียงสวยเนาะอตามพานเนห้ามอัดเสียงอตามมาพานอย่าห้ามสุรากะตามทีดเดืสกาดผิดเด็อัดเสียงโซลากะรออตามพานนะห้ามอัดเสียงห้ามอัดเสียง อตามาพายาแอบอัดเสียงทำไมแอบอัดเสียงทำไมบาโลอตานโคพานาเลแอบโซดาการะรอเด็กตะโคโลกจา่าสวยแอบโลตองเนาะอัดเสียงโสดากะอตานพานาทำไมบาโลเลแอบอัดเสียงทำไมแอบอัดเสียงทำไมบาโลอตานโคพานาเล อัดเสียงทําไมสวยเนาะปลาลูกอัตามพาน่าเลลูเบลล์เนาะอัดเสียงทําไมปลาลูกอัตามพาน่าเลอันนี้เป็นความลับอันนี้เป็นความลับดากาเรียกว่าเชพเพิเจอันนี้สุดากาดาเป็นความลับสุดาก็เรียกว่าเชพเพิเจอันนี้เป็นความลับอันนี้เป็นความลับ จากะเรียกว่าเชิดซิเจทำหลุดไม่ได้ทำหลุดไม่ได้เป้าจ้า๋องลงลมไม่ยากบูทำหลุดไม่ได้เป้าจ้าลงลมไม่ยากบูห้ามทำหลุดออกไปห้ามทำหลุดออกไปเป้าจ้าตออเหมาโลยห้ามทำสุดาการลมเหมาโลย หลุดออกไปสุดหรอคะเป้าทอดตัเราเป้าจ้าตอเราเบลล่าห้ามทำหลุดออกไปห้ามทำหลุดออกไปเป้าจ้ตาตออเมเล่ายาถ่ายวิดีโอ,โอถ่ายวิดีโอวิดีโอยายเจถ่ายวิดีโอได้ไหมถ่ายวิดีโอได้ไหมวิดีโอยายโลยาละ แล้วสิมเบีย์จ้าบาสิ่ง